วันนี้นะครับก็มาอยู่สำหรับเกมแนว เทิร์น เบส กันอีกแล้ว แต่ว่าจะเป็นเกมแนว เทิร์น เบส ที่จะอยู่ในธีมอนิเมะนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวอนิเมะอยู่ด้วยนะครับแล้วก็สนใจเกมแนว เทิร์น เบส อยู่ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับเนาะคลิปนี้จะรวบรวมมากถึง สิบ เกมเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเต็มที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าจะมีเกมไหนน่าโหลดหรือเกมไหนน่าเล่นกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
That's my kind. Whoa, no quieres pa' mirar el time, yeah, yeah, yeah. Por si algún día ya no hay, yeah, yeah, yeah. Wow, ey, no beben más.
จะมีชื่อว่า Counter Strike นั่นเองนะครับเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี ที่เรานี่ต้องปกป้องฐานแล้วก็วางแผนเพื่อจะนำหน่วยรบของเราเนี่ยไปสู้กับศัตรูนั่นเองนะครับก็คือแบบเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความน่าเล่นมากๆแล้วก็กราฟิกภายในตัวเกมค่อนข้างที่จะสวยมากๆคือแบบมีทั้ง cutscene ในการใช้ skill ตัวเกมจะมีการอัปเกรดตัวละครตัวละครให้เราเนี่ยไปเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็มีการสุ่มตัวละครให้เราเลือกด้วยนั่นเองนะครับส่วนมากเกมแนว อาร์ พี จี ก็ค่อนข้างจะมีการสุ่มกาชาอยู่แล้วเนาะมีภารกิจให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายโหมดในตัวเกมนะฮะก็จะมีโหมดทั้งเล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับผู้คนก็ได้ค่อนข้างจะเล่นได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเราเนี่ยสามารถเพิ่มเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับเกมนี้แล้วก็ภาพกราฟิกภายในตัวเกมนี้ค่อนข้างที่สวยงามมากๆภาพมุมมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับก็สำหรับใครที่อยากเล่นก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันดูได้นะครับผมจะมีชื่อว่า Pokemon Masters อี เอ็กซ์ นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวโปเกมอนที่เราเนี่ยจะเล่นตามด่านเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับการเล่นในภายในตัวเกมนี้จะเป็นการเล่นแบบแนว Turn Based อาร์ พี จี นะก็คือเราเนี่ยจะจัดทีมโปเกมอนของเราไปสาม วี สาม เลยนะครับก็คือเราเนี่ยสามารถใช้ skill ต่างๆของโปเกมอนได้ตามที่เราต้องการเลยแล้วก็เกมนี้เล่นแบบ real time ด้วยนะครับก็คือจะมีหลอด mana ให้เราใช้กันด้วยว่าเราเนี่ยจะใช้ skill ไหนหรือว่าจะใช้อะไรให้มันเหมาะสมกับหลอดพลังงานของเราด้วยนะครับเกมนี้จะมีระบบการสุ่มกระชับปองแล้วก็จะมีระบบด่านต่างๆที่เราเนี่ยสามารถไปประจนภัยกันได้นะครับมีระบบ auto ให้เราเล่นกันด้วยแล้วก็เกมนี้นะครับจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแบบเกมแนวตั้งเล่นมือเดียวเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเนาะจะมีชื่อว่า One Punch Man The Strongest นั่นเองและสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ของ One Punch Man เลยก็ภายในตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะจัดทีมเพื่อต่อสู้กับศัตรูที่เราเนี่ยจะจัดทีมในตัวละครใน One Punch Man เลยก็จะมีตัวละครต่างๆมีทั้ง Genos Sonic เราก็สามารถใส่ได้นั่นเองแล้วก็ตัวละครภายในตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะมีให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวตัวเกมจะมีระบบการสุ่มกาชาระบบการเล่นเป็นโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็ระบบการเล่นเป็นแบบ พี วี พี ฮีโร่แต่ละตัวนะครับจะมี class skill คลาสฮีโร่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ เราเนี่ยก็สามารถอัพกงอัพเกรดถ้าใครที่ชอบ One Punch Man อยู่แล้ว แล้วก็อยากหาเกมในสไตล์ เทิร์น เบส เล่นอยู่เนี่ย ก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้ดูได้นั่นเองนะครับผม จะมีชื่อว่า My Hero Academia Ultra Impact สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี สาม วี สาม แล้วก็ระบบการเล่นจะเป็นแนว เทิร์น เบส นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องหรือว่าจะนำเรื่องราวของ My Hero Academia เนี่ยมาอยู่ภายในตัวเกมเลยคือเล่นตามเนื้อเรื่องแล้วก็ตัวละครต่างๆ มีตามเนื้อเรื่องเกือบทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะสุ่มได้เกมนี้นะครับ จะมีระบบต่างๆค่อนเยอะแยะมากมาย มีระบบการเปิดกระชับปอง มีระบบการอัปเกรดตัวละครเพื่อให้ตัวละครเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับเนาะก็มีระบบการจัดทีมนะครับที่จะสอดคล้องกับตัวละครด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีภาพที่มันจะสวยงามมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะชื่อว่า The Seven Deadly Sins นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นอนิเมะของเจ็ดบาปนั่นเองนะครับใครที่ดูเจ็ดบาปอยู่แล้ว แล้วก็หาเกมเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้อยู่ได้ภายในตัวเกมนะครับเป็นการเล่นเกม เทิร์น เบส ที่ผสมแนวการ์ดเข้าไปด้วย ที่เราเนี่ยจะโจมตีศัตรูด้วยการผสมการ์ดเพื่อโจมตีศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็แต่ละการ์ดนะครับก็สามารถอัปเกรดการ์ดให้แรงขึ้นไปเรื่อยๆได้ ตัวเกมนะครับจะมีโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็มีโหมดต่างๆ ค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แล้วก็รวมไปถึงโหมด พี วี พี ด้วยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีความพิเศษที่ว่าเราเนี่ยสามารถเปิดระบบ วี อาร์ เพื่อเล่นได้ด้วยนะเกมนี้นะครับจะเล่นด้วยระบบแนวตั้งนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เบื่อสำหรับการเล่นเกมแนวนอนอยู่แล้ว แล้วก็อยากหาเกมที่เป็นแนวเกมที่เล่นแนวตั้งอยู่นะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นกันดูได้นั่นเองนะสำหรับเกมนี้เนาะส่วนระบบการสุ่มตัวละครก็มีเช่นเดียวกันใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว เทิร์น เบส อาร์ พี จี ก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Parallel Realms นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ที่จะอารมณ์คล้ายๆตัวของเกมแนวสไตล์อนิเมะผสมด้วยนะครับตัวเกมจะมีระบบต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็จะมีตั้งแต่ระบบกาชาปอง ระบบการอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็จะมีการเล่นตามภารกิจตามด่านไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับมีการสวมใส่ไอเทมด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับมันจะอยู่ในแนวสไตล์อนิเมะเนาะแบบการเล่น gameplay จะคล้ายๆตัวของ One Punch Man The Strongest เลยนะครับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมจากที่รอคอยกันมาเป็นปีก็เปิดให้บริการใน store ไทยกันเรียบร้อยอย่างเกมที่มีชื่อว่า Code Geass Lost Story นั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ทำออกมาจากอนิเมะชื่อดัง เลยทีเดียวนะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนวหุ่นยนต์แนวกันดั้มที่เราเนี่ยจะได้ต่อสู้กับตัวของฝั่งศัตรู ตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนววางแผนนะครับที่จะปกป้องฐานของเรานะครับ แล้วก็ศัตรูเนี่ยเขาจะปล่อยมาเรื่อยๆจนกว่าจะหมด wave แต่ละของเขาไป แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะดำเนินตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ จะดำเนินตามอนิเมะไปเรื่อยๆเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบสุ่มกาชาด้วย มีการอัปเกรดตัวละคร มีระบบสุ่มกาชาปองด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวแบบนี้ แนว Tower Defense แนวปกป้องฐานเนี่ยก็คือสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับผม ก็จะมีชื่อว่า Higan Eruthyll นะครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์สไตล์อนิเมะ เทิร์น เบส จะอยู่ในโลกแบบไซไฟนะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้นะครับจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี หก อาชีพ แล้วก็บวกอีก ห้าธาตุให้เราเนี่ยได้ไปเลือกเล่นกัน แล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วย มีโหมดหลายโหมดค่อนข้างจะให้เราเล่นนะครับ มีโหมดที่เป็นโหมด dungeon farm โหมดเปิดกาชาปองก็มีนะครับ ภาพกราฟิกภายในเกมนี้นะครับค่อนข้างจะมีกราฟิกที่ค่อนจะสวยงามมากๆเลย มือถือสเปคต่ำอาจจะเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวเกมจะเล่นแบบระบบ auto นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นแบบระบบ auto ก็สามารถทำได้นะครับเนาะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Grimlight นะครับสำหรับเกม Grimlight เนี่ยจะเป็นเกมที่จะมีตัวละครอยู่ในเรื่องราวของนิทานกิมนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็เป็นแนว เทิร์น เบส อาร์ พี จี จัดทีมลง dungeon นะครับแล้วก็การจัดทีมของเขาเนี่ยก็คือจะมีเกจพลังอยู่นะครับก็คือว่าให้เราเนี่ยใช้ตัวละครเกจพลังเท่าไหนถึงจะสู้หรือว่าจะนำไปเล่นได้นั่นเองนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็เล่นสนุกเล่นเพลินได้นั่นเองแล้วก็ตัวเกมนะครับมีระบบการอัปเกรดตัวละครระบบการเปิดกาชาปอง หรือว่าระบบเพื่อนต่างๆ ก็มีเช่นเดียวกันส่วนภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับภาพกราฟิกที่ค่อนข้างจะมีความน่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมแนวนี้หรือชอบแนวสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผมเกมที่มีชื่อว่า Honkai Star Rail นะครับเป็นเกมที่เกิดจากผู้สร้าง Genshin Impact เลยนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนว Turn Based อาร์ พี จี ผสมแบบ Open World ด้วยนะครับก็คือ Turn Based จะอยู่ในการต่อสู้นะครับเนาะตัวเกมจะสามารถเลือกสายได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราจะจะเอาสายตัวไหน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไปเปิดกาชาปองแล้วก็นำมาจัดทีมตัวละครนะครับ มีการอัปเกรดตัวละครแล้วก็จะมี quest ต่างๆให้เราเนี่ยได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะแยะมากมาย ส่วนภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับเนาะมือถือสเปคต่ำไม่สามารถเล่นได้แน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็เป็นบ้างสำหรับ สิบ เกมแนว เทิร์น เบส อาร์ พี จี ผสมแนวอนิเมะนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม